สำหรับกรมการท่องเที่ยวนั้นเราเป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะคะ หน้าที่หลักของกรมการท่องเที่ยวก็คือ พยายามสร้าง supply side ให้มีความแข็งแรงมีศักยภาพที่จะขายให้กับนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้นะคะสำหรับโครงการเส้นทาง คาร์บอนต่ำหรือ low carbon นะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมหลาย ๆ โครงการของกรมการท่องเที่ยวที่ทำขึ้นมา หลักก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยค่ะ หลายตลาดเนี่ยหันมาให้ความสนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมมาก ๆ เลยนะคะ โดยเฉพาะภูมิภาคอย่าง อี ยู ที่เขามีกฎหมายที่จะออกมาใหม่นะคะ ที่จะให้นักท่องเที่ยวเขาเนี่ยเข้ามาเที่ยวในเส้นทางที่คาร์บอนต่ำนะคะทำยังไงถึงจะรักษาโลกเราไว้มากที่สุดนะคะ วันนี้ กรมการท่องเที่ยวเองก็เล็งเห็นความสำคัญของเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมเป็นสำคัญในเรื่องของการท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการนี้จึงเป็นกำหนดเรื่องของหลักเกณฑ์คุณภาพขึ้นมาก่อนนะคะว่าทำยังไงผู้ประกอบการชุมชนเองเนี่ยถึงจะมีหลักเกณฑ์คุณภาพที่จะสามารถ ยกระดับตัวเองให้เป็นมาตรฐาน เรื่องของคาร์บอนต่ำได้ แล้วเราก็ทำเส้นทางค่ะ สิบเอ็ด เส้นทางนะคะขึ้นมาเพื่อจะโยงระหว่างจังหวัดกับจังหวัด เวลานักท่องเที่ยวสนใจเนี่ยก็สามารถเลือกเที่ยวได้ เรามีทั้งหมดปัจจุบันเนี่ยค่ะที่ทำอยู่ สิบเอ็ด เส้นทางนะคะ โดยในภาคอีสานยกตัวอย่างก็อย่างที่ขอนแก่นชัยภูมินะคะ แล้วก็มีตัวอุดรหนองคายนะคะ แล้วก็อย่างภาคเหนือก็เป็นเชียงรายนะคะ แล้วก็พะเยาเชียงใหม่ แล้วก็ไปที่ลำปางนะคะอันนี้ยกตัวอย่างภาคใต้ก็จะเป็นพังงาภูเก็ตนะคะ ทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นทาง ทีนี้ความสำคัญในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะว่าวันนี้เราสร้างหลาย ๆ สิ่งนะคะเป็นจุดขายเพื่อจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาพอนักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะเขาสามารถที่จะลงไปเที่ยว เกิดรายได้ทั้งกับผู้ประกอบการและก็ชุมชน อย่างชุมชนเนี่ยแน่นอน หลายชุมชนปัจจุบันปรับตัวเป็นชุมชน low carbon แล้วเขาขายหลาย ๆ อย่างทั้งวัฒนธรรม ทั้งสิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น เรื่องของอาหารเนี่ยการเสิร์ฟก็จะไม่มีเรื่องของพลาสติกเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะคะ เราก็พยายามที่จะเชิญชวนทั้งผู้ประกอบการทั้งชุมชนเนี่ยค่ะ ยกระดับขึ้นมาที่จะให้เขาเนี่ยรักษาสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ให้โลกทั้งโลกรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยเราก้าวไปไกลที่จะพร้อมรับนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกแล้วค่ะ จริงเราวางเส้นทางไว้ทั้งหมด สิบเอ็ด เส้นทางนะคะ แต่อีสานเนี่ยก็จะมีประมาณ สาม เส้นทางนะคะ สิ่งที่เรามาเลือกขอนแก่นเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งผู้ประกอบการและชุมชนนั้นมีความพร้อมมากๆนะคะในโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมการทำการท่องเที่ยว มีความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย เส้นทางที่เราทำเป็นเส้นทางแรกเลยค่ะ ก็คือเส้นทางขอนแก่นชัยภูมินะคะ ก็ต้องนำเรียนจริงค่ะว่าเวลาเราลงมาสำรวจเรามีหลาย step นะคะ กว่าจะเลือกขึ้นมา เราต้องลงมาทั้งอบรม มีการ coaching ผู้ประกอบการ แล้วเราก็พบว่าผู้ประกอบการที่ขอนแก่นเนี่ยแข็งแรงมากนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าที่เป็นต้นแบบของประเทศไทยค่ะ นักท่องเที่ยวไทยเนี่ยตอนนี้โดยเฉพาะต้องบอกว่า Gen Z เนาะ Gen รุ่นใหม่ๆเนี่ยค่ะเขามีความใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะ อย่างรุ่นเราที่เป็น Baby Boom Gen X เนี่ยก็อาจจะมีความเข้าใจบางส่วนแต่ น้องๆที่เป็น Gen Z ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่มีกำลังซื้อตอนนี้ค่ะ พวกนี้กลุ่มพวกนี้ให้ความสนใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเพราะเขาก็คิดว่าตัวเขาเองยังต้องอยู่ในโลกนี้อีกนานเนาะแล้วเขาก็ใส่ใจว่าทำยังไงเขาถึงจะรักษาโลกของเราเนี่ยรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยให้ให้อยู่ เพราะฉะนั้นในเรื่องของท่องเที่ยว low carbon กลับกลายเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาแล้วค่ะ
แล้วทางด้านคนในพื้นที่ล่ะคะ
คนในพื้นที่จากที่เราลงมา coaching สำรวจเนี่ยก็มีความเข้าใจนะคะหลายหลายส่วนโดยเฉพาะผู้ประกอบการเนี่ยมี mindset ที่ดีนะคะ อย่างทั้งโรงแรมทั้งร้านอาหารหรือหลาย ๆ สิ่งที่เราพบเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องของเส้นทาง low carbon มีเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมค่อนข้างดีเลยค่ะ จริงปัจจุบันเรียกว่าเมืองน่าเที่ยวเนาะเพราะจริงๆเป็น hidden gem ของประเทศที่หลาย ๆ ที่อาจจะยังไม่รู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเนี่ยเราก็มองว่าเมืองน่าเที่ยวเหล่านี้ทำยังไงให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาที่เมืองหลักก่อน แล้วกระจายไปสู่เมืองน่าเที่ยว เพื่อจะให้เกิดการกระจายรายได้ลงสู่ทั้งผู้ประกอบการและชุมชนค่ะ
นี่เป็นปีแรกใช่ไหมครับ
นี่เป็นปีแรกค่ะที่กรมการท่องเที่ยวดำเนินการนะคะ
ว่าเราวางไว้นี่เราจะขยายจะขยายผลยังไงบ้าง
ค่ะ หลังจากนี้ค่ะสิ่งที่กรมการท่องเที่ยวจะดำเนินการก็คือเราจะจัดทำมาตรฐานเส้นทาง low carbon เป็นมาตรฐานระดับประเทศนะคะที่จะใช้กันในการควบคุมคุณภาพ เพราะว่าจะเห็นว่าปัจจุบันก็จะมีเอกชนที่ทำเรื่องของเส้นทาง low carbon มากขึ้น แต่ว่าเราก็ไม่มีภาครัฐ ยังไม่มีภาครัฐลงไปการันตีว่าเอ๊ะอันนี้เป็นเส้นทาง low carbon จริงไหมที่จะขายกับนักท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะในอนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะเราจะออกมาตรฐานตัวนี้ออกมา เพื่อจะดูคุณภาพทางประเทศไทยว่ามีคุณภาพที่จะสามารถขายนักท่องเที่ยวได้จริง ๆ ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมมาก ๆ ถ้าพูดถึงในประเทศก่อนเนาะหลาย ๆ คนโดยเฉพาะที่เล่าให้ฟังไปแล้วค่ะ เรื่องของ Gen X เอ่อ Gen Z นะคะอ่า Gen Z เนี่ยเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของเราเลยในการที่จะทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมให้เขา concern แล้วเขาก็สนใจเรื่องนี้ แต่หลาย ๆ กลุ่มวันนี้ต้องบอกว่าทุกทุกคนเลยค่ะ สนใจ ทีนี้จะมีคนถ้าเกิดเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศเนี่ยท่านจะเห็นว่าวันนี้ค่ะนักท่องเที่ยวในกลุ่มยุโรปเนี่ยให้ความสนใจเรื่องนี้มาก เขาออกกฎหมายมาเลยว่า ต่อไปนี้ถ้าเกิดว่าที่ไหนไม่มีเขาเริ่มจากอุตสาหกรรมใหญ่ก่อนเนาะ รองมาก็จะเป็นเรื่องของท่องเที่ยวแล้ว ถ้าเกิดประเทศไหนเนี่ยไม่มีที่พักที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ไม่มีที่เส้นทางเนี่ยเขาก็จะไม่ให้นักท่องเที่ยวเขาออกมาละ แปลว่าคนกลุ่มนี้ก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องสำคัญที่หลาย ๆ ส่วนภาคภาคผู้ประกอบการเนี่ยจะตื่นตัวค่อนข้างเยอะนะคะ และท่านจะเห็นว่าวันนี้เวลาเราเข้าไปดูในกดซื้อ สายการบินอะไรก็ตาม เขาจะมีบอกเลยว่าปล่อย emission เท่าไหร่เนาะ แปลว่าพวกนี้มันไกลเข้ามาสู่ในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยว long haul อย่างอเมริกาหรือแคนาดา พวกนี้ก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้เยอะมากค่ะ
สำหรับการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันส่งเสริมวิถีชุมชนเรามากเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมคาราวานซาเล้งนะครับ ซึ่งก็จะสร้างงานให้กับ ให้กับชุมชนนะครับ สิบซาเล้งก็สิบครอบครัวนะครับ ซึ่งจากนั้นเราก็พาพาซาเล้งเราเนี่ยก็ให้พาไปนะครับ ไป ทำเวิร์กช็อปกับชุมชนนะครับทำปราสาทดอกผึ้งทำกำไลแฝกของพ่อไหมของแม่นะครับ แล้วก็ไปทานอาหารชุมชนนะครับ หรือแม้กระทั่งมื้อเย็นเราก็คัดสรรอาหารชุมชนอร่อยๆนะครับ มารับแขก แล้วก็การเลือกใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น พวกนี้นะครับ ลดการขนส่งเนาะแล้วก็สร้างงานอาชีพให้เขาด้วยนะครับ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวในหุบเขาไดโนเสาร์เราเนี่ยแต่ละที่ก็ห่างกันห่างไกลกันแค่ไม่สิบกว่าสิบห้ากิโลครับ สามารถไปเที่ยวทิศเหนือใต้ออกตกได้ครบหมดเลยนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาเดินทางเยอะ ไม่ต้องเสียเชื้อเพลิงนะครับ ดังนั้นก็คือ คุ้มค่านะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะไม่แพงด้วยนะครับ ดังนั้นก็ดีดีดีต่อผู้ผู้มาเยือน แล้วก็ดีต่อชุมชนด้วยนะครับ เป็นสีสันให้ชุมชนด้วย ซึ่งชุมชนหุบเขาไดโนเสาร์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยเขาอยู่กันแบบง่ายอยู่แล้ว ดังนั้นมีแขกมาเยี่ยมเยือนเนี่ยเขาก็จะภูมิใจด้วยนะครับ แล้วก็สร้างความคึกคักนะครับ ก็ถือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจให้ให้กับชุมชนหุบเขาไดโนเสาร์และเราได้เป็นอย่างดีนะครับตอนนี้มันมันเพิ่งเริ่มครับ มันก็เลยยังไม่ได้มีตัวเปรียบเทียบมากนะครับการท่องเที่ยวคาร์บอนต่ำนี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างใหม่
อา อืม อืม
แต่ว่ามันมันเข้ากับธีมของไร่แทนคุณแผ่นดินอยู่แล้ว
อืม
นะครับที่เราต้องการจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนนะครับ สร้างสร้างงานสร้างอาชีพให้ชุมชน ดังนั้นตอนนี้ก็แนวโน้มมันดีขึ้นครับ ก็เริ่มมีกลุ่มลูกค้าที่ติดต่อมากมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ หมายถึงโดยเฉพาะช่วง ช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอากาศดีนะครับ ขับซาเล้งลมโชยนะครับ แล้วก็ แต่ว่าหน้าร้อนก็อาจจะเบาบางไปนิดนึงนะครับ แต่มันเพิ่งเริ่มนะครับ ก็คิดว่าแนวโน้มมันน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่เรียนไปนะครับก็คือว่า พอพอเรามาสร้างมันเหมือนสร้างสีสันให้กับชุมชน
ค่ะ
ชุมชนก็ตื่นตัวขึ้นนะครับ ซาเล้งเราก็จำนวนสมาชิกก็มากขึ้นที่มาเข้าเข้าร่วมเรา เพราะงั้นจริงๆเขาก็มองว่าการการที่เขาเอาซาเล้งมาใช้ให้เกิดประโยชน์เนี่ยแทนที่จะ อย่างที่บอกทริปหนึ่งเราก็จ่ายสองร้อย สี่ร้อยก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
ถ้าเต็มวันก็สี่ร้อย
อืม
ครึ่งวันก็สองร้อยเขาก็ได้เป็นค่าน้ำมันเนาะแล้วก็
อืม
ปกติเขาเขาว่างอยู่แล้วครับ
อืม
อ่าก็เป็นการเอาซาเล้งมาให้เกิดประโยชน์ด้วย เพราะงั้นเขาก็ก็ happy นะครับ หรือบางทีลูกทัวร์ก็อาจจะมีทิปมีน้ำใจอะไรให้เขาไปอีกนะครับ มันก็ ก็ดีครับ
ได้ได้ไป ที่ สถานที่ต่างๆนะครับ เป็น เป็นแปลงเกษตรบ้างนะครับที่ทำเรื่องของ อะไรอะโคกหนองนา
ค่ะ
ทำเรื่องของ การ ประยุกต์ ทฤษฎี ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรเก้า เช่นการ ทำเรื่องหญ้าแฝกการแปรรูป หญ้าแฝกเป็นผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกประทับใจนะครับประทับใจแล้วก็ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะนำไป ปรับใช้ที่ ที่สวนของตัวเองที่ที่ที่กิจกรรมที่ หลายอย่างนะครับ
ค่ะ
ก็คงยกตัวอย่าง ไม่หมด <laughs> เพราะว่า ก็วันเดียวก็เยอะเนาะที่สวนธรรมจักรบ้างนะครับ
ค่ะ
หมู่บ้านต้นแบบหมู่บ้านหินล่องอะไรพวกนี้นะครับที่ที่ทำในระดับชุมชนที่ที่
ค่ะค่ะ
ทำเรื่องการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ อยู่ร่วมในโครงการลดคาร์บอนนะครับแล้วก็ แล้วก็สุดประทับใจนะครับ คิดว่าจะต้องนำไปปรับใช้โดยเฉพาะเรื่องของ ของ การกำจัดขยะอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าคิดว่าถ้าตลาดที่สวนของตัวเองมันโตขึ้น เราก็จะน่าจะมีการพูดคุยกับ สมาชิกนะครับเรื่องที่จะทำพวกนี้แต่ตอนนี้ตลาดที่ตัวเองทำมันเป็นตลาดเล็กๆแล้วก็เราก็ มันมันง่ายในการจัดการอยู่ทีนี้อย่างหลายๆที่เขาก็โตขึ้นมาแล้วแล้วก็มีการจัดการที่เป็นระบบ เราก็อยากจะ คิดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเรื่องของ การ ลดคาร์บอนลด เรื่องของการรีไซเคิลอะไรต่างๆนะครับ